สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับผมมาทำการเลือกยอดนะครับผมเพราะ อะไรทำไมถึงต้องมีการเลือกยอดนะครับเพราะเปอร์เซ็นต์การตายเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมเกิดจากที่เราไม่รู้ว่าเราจะต้องเอายอดมันออกนะครับผมยอดที่มันยังไม่จำเป็นที่เราจะต้องปล่อยไว้เยอะขนาดนี้นะครับผมเพราะการแตกยอดนะครับผมทุกจุดนี้นะครับผมมันเกิดจากการที่เอาน้ำเลี้ยงในกิ่งนี้นะครับผมมาใช้ในการแตกยอดนะครับผมนะ เมื่อใดที่น้ำเลี้ยงในกิ่งเนี่ยมันหมดนะครับผมยอดพวกนี้ไม่สามารถกางใบเป็นแบบนี้ได้นะครับผมไม่สามารถกางใบเป็นแบบนี้ได้อาหารมันหมดก่อนนะครับผมยอดมันจะค่อยๆเหี่ยวไปทีละยอดสองยอดจนหมดทั้งต้นนะครับผม พออาหารในกิ่งหมดนะครับผมระบบรากก็ไม่สามารถหาอาหารขึ้นมาแล้วให้ใบแบบนี้มันสังเคราะห์แสงได้นะครับผมแล้วก็กลับไปใช้เป็นอาหารในการที่อ่ามันจะเจริญเติบโตต่อไปได้มันจึงตายนะครับผมเพราะ นะครับผมควรจะ นี่แหละฮะเลือกยอดเอาไว้แค่ยอดที่จำเป็นนะครับต่อให้มีแค่ยอดเดียวนะครับมีใบเดียวแต่สามารถ เป็นใบสังเคราะห์แสงแบบนี้ได้มันก็โตนะทุกคนนะครับผมเพราะฉะนั้นอย่างกิ่งนี้นะครับผมจะเอาไว้แค่กิ่งใหญ่ๆอวบๆนะครับผมหลักการเอายอดไว้นะครับผมทำยังไงนะครับผมเมื่อเพื่อนๆเอามาชำหรือเอาไปปลูกแบบเอียงนะครับผมผมจะให้แบ่งนี่แหละครับผมครึ่งกิ่งแบบนี้นะครับผมครึ่งล่างนี้นะครับเวลาเราเอียงนะถ้ามันแตกยอดมาครึ่งล่างเอาออกให้หมดนะครับผมอย่าปล่อยยอดไว้นะครับผมมีดอกก็เอาออกให้หมดนะครับผมนะอย่าปล่อยยอดครึ่งล่างไว้ส่วนครึ่งบนนี้นะครับผมครึ่งบนปลายนี้นะครับผมเลือกยอดใหญ่ๆอวบๆไว้ทั้งนั้นนะครับผมเนี่ยไอที่ออกข้างหลังเล็กๆนะครับผมมันสู้ไอยอดที่มันแตกก่อนอย่างนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเอาออกไปเลยเนี่ยครับ ทิ้งเลยนะฮะนี่ฮะจะทิ้งหรือจะเก็บไปกินได้หมดนะครับเพราะเป็นยอดอ่อนนะฮะอย่างเช่นกิ่งนี้ผมก็จะเหลือแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยผมไว้แค่ห้ายอดนี้พอนะครับถ้าภายในหนึ่งเดือนถึงสองเดือนถ้ามียอดแตกมาอีกเริ่มแตกมาอีกเนี่ยครับอย่างเขียวๆเนี่ย แตกมาอีกผมก็จะออกทั้งหมดคือเราจะเลี้ยงแค่ห้ายอดนี้ไว้ให้มันเป็นยอดแบบนี้กลางใบ สังเคราะห์แสงให้ได้แบบนี้นั่นคือรอดนะครับผมอย่างนี้คือรอดแล้วชำไว้สามเดือนแล้วนะครับใบใหญ่หนามันเงาแบบนี้สังเคราะห์แสงได้แล้วนะครับผมเนี่ยกิ่งตอนชุดนี้นะครับผมรอดหมดแล้วดูลักษณะใบนะครับใหญ่หนามันเงาเขียวแบบนี้นะครับผม แบบนี้ก็เลือกยอดไว้แบบนี้เรียบร้อยนะครับผมส่วนกิ่งนี้นะครับผมเห็นไหมฮะกิ่งนี้มียอดใหญ่ๆอวบๆหมดแล้วนะครับผมห้ายอดพอนะครับเนี่ยอันนี้ผมก็เอาออกนะครับเนี่ยมันเล็กๆสั้นๆอย่างเงี้ยครับผม เอาออกไปเลยเพื่อประหยัดอาหารให้มันเอาอาหารเลี้ยงยอดพวกนี้ให้พอนะครับผมให้กลางใบเป็นแบบนี้ให้ได้มันถึงจะรอดนะครับผมต่อให้คุณปล่อยยอดไว้เต็มกิ่งนะอาหารหมดกิ่งเมื่อไหร่โดยที่ยอดพวกนี้ยังไม่เป็นใบแก่สังเคราะห์แสงได้ต้นนี้มันตายนะครับผมนะฮะส่วนกิ่งไหนที่มียอดแบบนี้นะฮะ อันนี้เป็นกิ่งตัวเมียนะครับผมมาไม่ต้องตกใจนะครับมันออกแต่ดอกนะครับผมเอาออกให้หมดนะครับไม่ต้องรอให้มันดอกใหญ่เพื่อมาสังเกตเผ่าพันธุ์หรือว่าเพศ อะไรให้ชัดเจนนะครับ มีดอกคือเอาออกเลย เบื้องต้นคือเอาออกเลยนะครับ เรารู้แล้วมันเป็นตัวเมียนะครับผมเห็นไหมฮะผมพันปอไว้แบบนี้คือกิ่งตัวเมียแน่นอนอยู่แล้ว เพราะตอนตอนมันออกลูกติดลูกแล้ว เราพยายามจะปล่อยยอดไว้นะครับผมเห็นไหมครับ ถ้ามันยังไม่มียอดที่ใหญ่ๆที่ปลายนะครับผมนะ ถ้ามันเกิดยอดตรงไหนต้องเอายอดไว้ก่อนนะครับผมทำยังไงก็ได้ให้กิ่งมันมียอดก่อนนะครับผมนะ ไม่ใช่ว่าอ่าบอกให้เอายอดไว้ช่วงนี้นะครับผม แต่ยอดช่วงนี้ไม่มีเลย ออกแต่ข้างล่าง เอายอดข้างล่างออกทั้งหมดเลยตายหานะครับผม อย่างเช่นกิ่งนี้เห็นไหมครับ นี่ฮะ ปลายยอดไม่มีเลยเห็นไหมครับ มันไม่ยอมแตกมาเลย แต่ข้างล่างมันแตกขึ้นมา ผมก็ปล่อยยอดข้างล่างไว้เห็นไหมครับ มันก็โตมามันก็รอดตายได้เห็นไหมครับ ข้างบนแห้งไม่เป็นไรครับ แต่ยอดข้างล่างมันโตมันเขียวแบบนี้นะครับผม ในกรณีที่ยอดข้างบนไม่แตกข้างล่างต้องอนุโลมเอาไว้ครับ เพื่อให้มันแตกยอด อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะ คุณแตกแต่แตกแต่ดอกออกมา เราไม่ต้องการดอก เราต้องออกให้หมด มียอดตรงนี้เราก็ต้องจำใจต้องเอาไว้ก่อนนะครับผม เพราะ ไม่เช่นนั้นมันจะไม่มีใบหนาๆเขียวๆแบบนี้ สังเคราะห์แสงมันจะตายทั้งหมดนะครับผมนะ นี่แหละครับผมการเลือกยอดนะครับผมห้าสิบห้าสิบเลยนะครับผมนอกจากคุณได้กิ่งที่ดีไปแล้วนะ ถ้าคุณไม่เลือกยอดคุณปล่อยมันกลางยอดทั้งหมดแตกยอดทั้งหมดนะครับยี่สิบสามสิบยอดแน่นอนครับ กิ่งแค่นี้เลี้ยงยอดไม่หมดนะครับ ยิ่งกิ่งเล็กต้องเอาไว้ให้น้อยที่สุดนะครับ สองถึงสาม ยอดพอถ้าเป็นกิ่งเล็กหรือไซส์เล็กนะ ไม่ต้องมาไว้ห้ายอดสิบยอดนะครับตายหานะครับ เพราะอาหารในกิ่งเล็กมันมีน้อยมันไม่สามารถมาเลี้ยงยอดใหญ่ๆอวบๆอย่างนี้ ให้มันโตถึงขนาดนี้ได้นะครับ อาหารมันจะหมดก่อนพออาหารหมดก่อนมันจะตายก่อนนั่นเองนะครับผมอันนี้ฝากไว้ด้วยนะ ใครที่ได้รับกิ่งตอนไปแล้วนะครับ อย่าลืมขั้นตอนสำคัญนะครับ หลังจากปลูกแล้วนะ เลือกยอดไว้ด้วยนะครับ มันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การรอดขึ้นอีกเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ นี่ฮะ โอเค ขอบคุณครับ